คอลัมน์ คนปลายซอย ตาอิน-ตานา-ตาแม้ว ขอโทษครับ เมื่อวานเหมือนหนังขายยาที่พระเอกผู้ร้ายกำลังต่อยกันจอตุงไปตุงมา คนพากย์คือผมร่วงผล็อยกลางคันซะนี่ ดูที่ผมคุยค้างไว้ 4-5 บรรทัดเป็นพยาน ก่อนโรคซ้ำกรรมซัดมันจะกำเริบ จนผมหงายเก๋งก็ได้ นี่ไงที่ค้างไว้แต่วานซืน ผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ถูกนายกเด้งเข้ากรุ แล้วใครล่ะจะเป็นผู้มีอำนาจเด้งนายกเข้ากรุได้ ในยุคบ้านเมืองถูกควบคุมกลไกด้วยมือที่มองไม่เห็น เทวดาชั้น 14 เท่านั้นแหละที่จะให้คำตอบ ก็ดูกันเพลินๆไป อย่าทึกทักเป็นจริงเป็นจัง ที่เห็นเขาขึงขังหน้าฉากนั่นน่ะ มันยี่เก รอเวลาเจ้าภาพประชุมเพลิงตอนบ่าย 4 โมงเย็นเท่านั้น เด้งที่ว่านั้น คือให้บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กไปช่วยราชการที่ทำเนียบรัฐบาล นี่ ผมค้างข่าวไว้อย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้คุยต่อละกัน ไหวไม่ไหว ก็ ช่างแม่มัน เพลงช่างแม่มันเป็นเพลงประจำคอกเพื่อไทย นำร้องหมู่โดยทักษิณ ฮิตมากตอนเสื้อแดงไปเข้าแถวกราบเท้าสมเด็จฮุนเซนและพบทักษิณที่เขมร ยุคเผาบ้านเผาเมือง เมื่อนายไพร่ร่ำสุราได้ที่ ทักษิณเป็นต้นเสียง นำสมุนตะโกนขับร้องหมู่ กระทุ้งท่อนฮุก ช่างแม่มันดังเปรี้ยงข้ามประเทศ จากเขมรถึงแดงทั้งแผ่นดิน ก่อนคุยต่อ ไปดูเหตุผลที่นำไปสู่การออกคำสั่งเด้งสองนายพลกากีจากนายกเศรษฐาก่อน หลังจากอารัมภบทความขัดแย้งระหว่างสองบิ๊ก ช่วงก่อนและหลังพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้เป็นผบ.ตร.ก็เข้าประเด็นเด้งทั้งคู่ว่า มีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามควรที่ปรากฏถึงความขัดแย้งจนเป็นที่ประจักษ์ ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประชาชนทั่วไป แบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งในทางการบริหารงานบุคคล และงานด้านกระบวนการยุติธรรม จนถึงขนาดมีการกล่าวหาต่อกันและกันในเรื่องส่วนตัว ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งที่ 247/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย กรณีการเข้าค้นบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และเคหสถานอื่นๆหลายแห่งทั่วประเทศมาครั้งหนึ่งแล้ว จนกระทั่งที่สุดถึงขนาดมีการกล่าวหาให้มีการดำเนินคดีอาญา แสดงให้เห็นถึงความปฏิปักษ์ต่อกันและความขัดแย้งส่อจะลุกลามบานปลายจนไม่อาจหาข้อยุติได้ การเด้งทั้งคู่มีเสียงชมว่านายกแก้ปัญหาได้ดีไม่เข้าข้างฝ่ายใด แต่ผมอยากให้สังเกต3ประเด็นในคำสั่งนายก 1. แบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล คำว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ก็หมายความว่า นายกปักหมุด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นฝ่ายถูกกระทำ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบ.ตร.เป็นผู้กระทำ 2. การเข้าค้นบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเคหสถานอื่นหลายแห่งทั่วประเทศมาครั้งหนึ่งแล้ว จนกระทั่งที่สุดถึงขนาดมีการกล่าวหาให้มีการดำเนินคดีอาญา นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกค้นบ้านนั้นคือบ้านใคร คำสั่งแค่กล่าวลอยๆทั้งที่ปรากฏต่อสาธารณะว่าคือบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ซึ่งผัวพันคดีมินนี่บัญชีม้าการฟอกเงิน มันเป็นคดีอาญาร้ายแรง แต่ในคำสั่งกลับบอกเป็นการกล่าวหาต่อกันด้วยเรื่องส่วนตัว 3. แสดงให้เห็นถึงความปฏิปักษ์ต่อกันและความขัดแย้งส่อจะลุกลามบานปลายจนไม่อาจหาข้อยุติได้ คำถามที่ต้องมีกับคำสั่งตรงนี้ คือตรงไหนคือกรอบของคำว่าความปฏิปักษ์ต่อกัน และความขัดแย้งในมุมมองนายก และมันใช่หรือไม่ ตรงนี้สำคัญมาก เกรงชาวบ้านจะหลงประเด็นแล้วคล้อยตามคำสั่งนายก ที่ระบุบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเป็นปฏิปักษ์ต่อกันด้วยเรื่องส่วนตัว ต้องเข้าใจกันให้ตรงเรื่องตรงประเด็นนะครับว่า จากคดีมินนี่คดีฟอกเงินนำไปสู่บิ๊กโจ๊กตกเป็นผู้ต้องหาร่วมนั้น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าพนักงาน ส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นผู้ต้องหาสมคบกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินและเว็บพนันออนไลน์เชื่อมโยงบัญชีม้า นั่นคือบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเป็นนายตำรวจ มีตำแหน่งหน้าที่เจ้าพนักงานด้วยกัน แต่คนหนึ่งคือบิ๊กโจ๊ก ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฟอกเงิน อีกคนหนึ่งคือบิ๊กต่อในฐานะเจ้าพนักงาน มีหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดี สรุป อีกฝ่ายเป็นผู้ต้องหา อีกฝ่ายเป็นเจ้าพนักงาน ในความที่เจ้าพนักงานกับผู้ต้องหาเป็นนายตำรวจด้วยกัน อีกฝ่ายต้องจับอีกฝ่ายดำเนินคดี แบบนี้นะหรือที่เรียกความปฏิปักษ์ต่อกัน และความขัดแย้งส่อจะลุกลามบานปลาย จนไม่อาจหาข้อยุติได้ท่านนายก มันเป็นการแทรกแซงคดีด้วยการฆ่าตัดตอนมากกว่า ผมไม่เชื่อว่าคำสั่งเด้งนี้จะมาจากความคิดความต้องการของนายกเศรษฐาเอง ส่วนจะมาจากใครนั้นยังต้องให้บอกอีกหรือ การเด้งแฝดนี้ไม่ใช่วินวินทั้งคู่ บิ๊กโจ๊กคนเดียวนั่นแหละวิน ส่วนบิ๊กต่อแหว่งเข้าเนื้อ ที่เวอะหวะทั้งตัวก็คือเราชาวบ้านนี่แหละ ถ้าหลงกลหลงเกมเจ้าของมือที่มองไม่เห็นที่ยื่นเข้ามาซื้อเวลา ตั้งคณะกรรมการเจ้าประจำตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่ากันตรงๆ ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก ต่างคนต่างรู้ไส้ถึงกันและกัน ถ้าให้ทั้งสองฝ่ายสาวกันออกมา ถามว่าเป็นเหตุให้ข้าราชการและประชาชนประเทศชาติเสียหายได้อย่างไร ตรงไหน ตามที่ท่านนายกระบุในคำสั่งนั่นน่ะ ตรงกันข้าม ผมว่าประชาชนประเทศชาติจะได้ประโยชน์ในมิติโจรล้างโจรด้วยซ้ำนายคอที่พลตำรวจเอกนำเกียรติลูกน้องบิ๊กโจ๊กอ้างว่าเคยโอนเงินให้เครือญาติของผู้บังคับบัญชาระดับสูงนายพลตอภรรยาอักษรย่อกอพี่สาวอักษรย่อจอพี่ชายอักษรย่อชอคือใคร และจริงไหม พันตำรวจเอกดอและข้าราชการตำรวจหญิงนางสาววอนางสาวกอ ที่ว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับข้าราชการตำรวจระดับสูงคือใครและจริงไหม รวมทั้งเรื่องบิ๊กโจ๊กและลูกน้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันมินนี่พนันออนไลน์ BNK Master และสมคบฟอกเงิน เหล่านี้เมื่อฆ่าตัดตอนและให้เกียเสียกันจนลงตัวแล้วจะ set zero เลิก คือล้มคดีกันไปอย่างนั้นหรือ ตรงนี้ชาวบ้านต้องทันเกม ตำรวจในอุ้งมือนักการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างอาศัยอำนาจซึ่งกันและกัน อย่าลืมนะว่าเรื่องบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องมันเข้าสู่สารบบคดีความแล้ว ใครก็สั่งเลิกไม่ได้ ส่วนบิ๊กต่อไม่มีคดีอะไรเป็นชนักติดตัว มีแต่ถูกสาวให้สังคมสงสัยเท่านั้น คนไทยเคยจำอะไรที่ไหน จึงเป็นคนตาบอดให้เสือมันกินตลอด อย่างที่เศรษฐาตั้ง3กรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนั่นน่ะ ก็ชุดเดิมที่นายกตั้งสอบหาข้อเท็จจริงตอนค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อกันยา66มาวันนี้เศรษฐาก็ตั้ง3คนนี้สอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องเดิมอีก และให้รายงานให้ทราบภายใน30วัน แล้วที่ให้สอบไว้เมื่อ6เดือนที่แล้วอยู่ไหนล่ะ เสร็จยัง ถ้าเสร็จได้เรื่องว่าไง เอามาอ่านดูสิ จะเล่นยี่เกซื้อเวลาทำไมอีกตั้ง 2-3 เดือน ในฉัตรชัยพรหมเลิศ ในชาติพงษ์จิรพันธ์ และพลตำรวจเอกวินัยทองสอง ยาชุดสามัญประจำบ้านของรัฐบาลเพื่อไทย น่าตอบประเด็นนี้แทนนายกขี้ลืมได้นะ เพราะรอไปอีก 2-3 เดือน ไม่แน่ เจ้าของคำสั่งนี้ยังจะอยู่บนเก้าอี้นายกหรือไม่ สรุป ลงท้ายแล้วคำถามมีว่า จากลีลาใต้ใบสั่งนี้ ทั้งคู่ได้กลับสตช.ไหม บิ๊กต่อไม่มีคดีอะไรติดตัว กันยาก็เกษียณ กลับไม่กลับค่าเท่ากัน ส่วนบิ๊กโจ๊กได้กลับ 1,000,000% แต่กลับหลังจากนายกเสนอชื่อผบ.ตร.คนใหม่ และได้รับความเห็นชอบจากกตร.เรียบร้อยแล้ว บิ๊กโจ๊กหมดสิทธิ์เข้าชิง เพราะมีมลทินยังอยู่ในช่วงถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน ก็เสร็จนายกจันทร์ส่องหล้าตามฟอร์ม เปลวสีเงิน 22 มีนาคม 2567